สวัสดีครับ วันนี้พามาชม บังโคลนใหม่ครับ ของเซนแม็ก เป็นหอมาใหม่ครับ ยกคาง6 นิ้ว นะครับ จากอู่ช่างโบครับ ดามแน่นหนา โคนเลดครับ นี่ครับ ยึด แน่นหนาครับ ชุดนี้ 5,500 ครับ ห่อบังโคลน เฉพาะห่อบังโคลนอย่างเดียวบังโคลนเลด ยังไม่รวมยกคางครับ ยกคาง6 นิ้วครับ นี่ครับที่เขาจับยึด แล้วเขาสร้างใหม่ตัวนึงครับ นี่ครับ สร้างตัวรับมา ชุดนี้จบไปประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ ยกคางเลยครับ ยกคาง6 นิ้ว นี่ครับ สนใจติดต่อ ช่างโบครับ Facebook Art นี่ครับ สนใจติดต่อ 081 973 9760 ล้อซิ่งครับ วงล้อก็ทำครับ เนี่ยของล้อ นี่ก็ล้อช่างโบครับ ตอนนี้ 5,500 ครับ เดี๋ยวข้างหลังเขามายึด กับตัวนี้อีกทีครับ แล้วเดี๋ยวจะแปลงใส่ลูกเตะด้วยครับ สั่งมาแล้วครับ นี่ครับ จะใส่หลัง8ครับ
ย้ายสายไฟใช่นั้นอยู่ไหน วันนั้นที่พ่อออกมาใช้อะไรเส้นไหน ไม่ใช่คนละเส้น มันใหม่กว่า นะ มันถึงนี่ป่ะ ถึงป่ะ มันถึงนี่ป่ะ
งานเชื่อมงานอะไรก็โอเคพอได้ ใช้ได้อยู่ครับ แต่แน่นหนา แน่นหนามากครับ นี่ใช้หิ้วใช้ตะขอก็ปรับระดับได้ครับ นี่ครับ จะเอาให้ต่ำก็ได้ครับ นี่ครับ ยกใส่ ZT 155ครับ จัดชุดใหญ่มาครับคราวนี้ของเซนแม็ก จัดอูช่างโบแสงจันทร์มาอีกครับเครื่อง เดี๋ยวยกเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายดูต่อครับ วิดีโอชุดนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ